สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับ Luxier Channel วันเชี่ยไหมเพลงแม่งดังไปเปล่าวะ ปรับเบาๆหน่อยดิ เออ ประมาณนี้ ทำไมรู้สึกเพลงแม่งดังๆวะ ก็ <laughs> อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับ Luxier Channel วันนี้เรามาเล่นเกมไอ้นี่กัน เรียกว่าอะไรวะ เกม เกมชื่ออะไรวะ Cargo Commander นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็จะมาเล่นเกม Cargo Commander กันเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาเล่น อีอีกรรมไปดูกันเลยดีกว่า ลุยกันเบยอ่ะฮะ Random tip use the bus gun for close range carnage เกมนี้เป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมเพิ่งเล่น First Play เองนะ <laughs> โอเค โอเค First day on the job วันแรกของการทำงาน Stand my race A and D Do work out space W อ๋อ อันนี้มันสอนให้ทำงาน เล่นทำงานนะครับ กด A D เดิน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 แล้วก็กดกระโดด หรือไม่ก็ W เพื่อ เอ้ย กด Space หรือ W เพื่อกระโดด ดู workout นั่นเอง ต่อไปก็ออกจากเตียง อ่ะฮะ ต่อไปทำอะไร Get a overview of my house scroll down อ๋อ Check out my bed ดูหนวดของตัวเองหืมกราฟิกก็ คือกราฟิกมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะครับ แต่ว่าเกมสนุกไม่จำเป็นต้องกราฟิกสวยครับ จำเอาไว้เลยนะครับ Start up the อะไรวะ Start up the home console กด E เพื่อ use console Check email The cargo bay is empty Unread email อ๋อ read email Welcome new employee ขอต้อนรับ employee employee แปลว่า เอ่อ พนักงานฝึกหัด เอ้ย แปลว่าพนักงาน Subject สวัสดีครับวันนี้เราก็ เอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rank of Cargo Craft ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นการหลับที่พักผ่อนที่ดีนะสำหรับ สำหรับบ้านเล็กๆของคุณเอาล่ะตอนนี้ Tranquility of ยี่สิบ Light Year ตตอนนี้มันอยู่ห่างไกลจาก จาก เอ่อ space ยี่สิบปีแสง และถูกละทิ้ง จากอะไรสักอย่าง Allow you มึงมีเวลาหนึ่งชั่วโมงสำหรับ เรียนรู้ เกี่ยวกับออฟฟิศที่นี่ และ แต่ว่าช่วยทำในสิ่งนี้ด้วย Use the magnetic pull to pull in abandoned container blah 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 เออ ช่างแม่ง อ่านจบแล้ว ให้กลับไปเอา the nail gun attachment for my first cannon เอ้า เฮ้ย โดด เออ โดดอย่างนี้สะดวกว่ะ กด E เย่ได้ nail gun แล้ว Test nail gun on crate ปัง yes on selling ทำอะไร on on selling selling มันตรงไหนอะ Reload เรียบร้อย Smash a quest Test nail gun on selling selling คืออะไร Siling on siling ไม่ใช่ on selling <laughs> สัตว์ Siling แล้ว Siling อยู่ไหนอะ ไอ ไอ Active เอา on siling ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ Active a magnet เปิด magnet เรียบร้อย โอ้ย หรือว่าตอนนี้อยู่ในสภาพแรงดึงดูด เกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันดูดพวกตึกอะไรพวกนี้มา เอ้ย พวกคอนเทนเนอร์มาครับ เปิดคือการเปิดระบบของ magnet เฮ้ย ลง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  ลงลง โอ้ย เกือบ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  อุ้ย โอ้ยลงลง ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย อะไรอะ สำรวจมัน เก็บกระสุน ดิว อ๋อ เจาะผนังได้ อ่าฮะ แล้วเนี่ย ไปยังไง กำ แล้วจะลงไปยังไงอะ ไหนดูดิถ้าเกิดออกไปข้างนอกแบบเป็นไงอ่ากูขอไปท่องเที่ยวอวกาศหน่อยนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ล่องลอย อ่ากลับไม่ทัน เออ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 เวน เวนกรรม กรรมค่าพลังชีวิตมันอยู่ทางซ้ายนี่หว่าลืมดู ไม่น่าเล่นเบย อันนี้กูจะไปยังไงเนี่ย Take a weapon from the cabinet อ๋อ ขูดได้ ไอ้ Take blast gun เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น Get the hell back home ควย เชี่ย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  เอ้ยเกือบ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  เปิดคอนโซล Cargo list total cost เออเช็ค cargo list Store car cargo list in hold ตรงไหนยังไงอย่างไรงง คือ ยี่สิบเนว ตะปูยี่สิบอัน Test blast gun on crate แล้ว blast gun มันอันไหน Switch between weapon เออ Test blast gun on crate อ๋อ นี่คือ blast gun ปืนใหม่ Store cargo in hold คืออะไรวะ อ่ะฮะ เอาวะ งง เป็นเกมที่ไร้จุดหมายจริงๆ ช่างแม่ง เปิดใหม่ดิ กลับมาแล้วครับ เรียบร้อย กำเจาะผนังแล้วจะเป็นไง เฮ้ยลุงลุงลุง โอ้ยเกือบเกือบอ้า ไม่น่าเจาะพื้นเลย แล้วนี่กูจะกลับยังไงเนี่ย ชิบหายอะ ชิบหาย เฮ้ย ไปยังไงวะเนี่ย <coughs> ถ้าไปอย่างเงี้ย เออ มันต้องแบบนี้ เรียบร้อย โอ้โห ไม่บอกไม่กล่าวกันเสียบ้างเลย ซูมกลับ คือตรงนี้มันเจาะผนังได้อะ เอาเจาะไม่ได้อีก อะไรวะ แล้วกูจะกลับยังไง ดีจะดี ยิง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 แหลก Thanks thanks guys กำเจาะพื้นไม่ได้ เอามีมีมีให้เก็บอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย ไปยังไงวะเนี่ย กลับบ้านยังไง ไปยังไงอ้า กลับยังไงล่ะโว้ย กลับไม่เป็นอะ จะกลับยังไงเอ้ย อ้าจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย <laughs> เกือบตาย Get back to bed finish first day workout โอ้ยจบ จบกันแล้วสิ กูหลับแล้ว เออ ไปละ วันนี้ ขอจบวันแรกไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าครับ แม่งโคตรเหนื่อยเลย